ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะไปพิสูจน์หรือว่าไปทดลองขับนะครับรถยนต์ เปอโย ห้าศูนย์ศูนย์ แปด เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งใหม่นะครับซึ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับถือว่า มีโอกาสอันดีนะครับซึ่งจะผมจะได้มีโอกาสไปทดสอบเป็นระยะทางไกลๆนะครับหลายร้อยกิโลนะครับ เพื่อพิสูจน์สมรรถนะของ รถยนต์ คันนี้นะครับ
ครับก่อนที่จะไปทดลองขับนะครับเราก็มาดูรายละเอียดนะครับมัน สัมผัสกับตัวรถนะครับก็เริ่มต้นที่เนี่ยครับกระจังหน้านะครับก็จะมี ตัวเลขนะครับห้าศูนย์ศูนย์แปดนะครับนูนขึ้นมาแล้วก็รูปตัวสิงห์นะครับ โดดเด่นนะครับ ซึ่ง ระบุให้เห็นนะครับ มีการปรับรูปโฉมรูปลักษณ์ภายนอกนะครับไม่ดูทันสมัยนะครับ พร้อมกับความเป็น อเนกประสงค์สะดุดตานะครับกระจังหน้าแบบ ไร้กรอบนะครับสวยงามแบบล้ำสมัยนะครับให้ความรู้สึก ไหลลื่นนะครับพร้อมกับเส้นนะครับเส้น ครีบยาวทอด ใต้ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับซึ่ง สามารถที่จะทำเป็นไฟตัดหมอกนะครับเมื่อผู้ขับ เปิดไฟตัดหมอกหลังนะครับไฟก็จะติดอัตโนมัตินะครับ นะครับเนี่ยก็ล้อกับ ล้ออัลลอยสิบแปดนิ้วนะครับ นี่ครับทอดยาว มาด้านหลังนะครับ เป็น Full แอล อี ดี เป็น ไฟท้ายนะครับแบบ Full แอล อี ดี นะครับรวมไฟถอยหลังนะครับสะท้อนถึง กรงเล็บสิงโตนะครับได้อย่างทรงพลังนะครับไฟเลี้ยวแบบไล่ระดับนะครับ ครอบ แผงไฟท้ายทั้งหมดนะครับด้วยกระจกลมดำนะครับ ยาวจรดตัวถังสองฝั่งนะครับ ช่วยให้รถดูกว้างขวางขึ้นนะครับเมื่อมองจากกระจกด้านหลังนะครับ ครับมาดูที่การ ตกแต่งภายในนะครับ ห้องโดยสารก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ ระบบ iCockpit Generation ใหม่นะครับมาตรวัดดิจิตอลอเนกประสงค์ขนาด สิบ สองจุดสาม นิ้วนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าคนขับเนี่ยครับหลังพวงมาลัยนะครับซึ่งให้ความชัดเจนคมชัดนะครับ นี่ครับ ก็จะดูความเร็วดูแล้วก็นี้ครับจออเนกประสงค์ นะครับขนาดสิบนิ้วนะครับแล้วก็ไล่ลงมาก็นี่เป็น คันเกียร์นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็มีโหมดเนี่ยครับ มีปุ่มปรับโหมด ก็ถือว่า อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับให้ความสะดวกสบายในการ วางมือนะครับ ในการใช้ฟังก์ชันต่างๆ
เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ของเปอโยนะครับก็คือ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานที่ เรียงเป็นเนี่ยครับเป็นรูปเปียโนนะครับก็จะมีบอกอย่างตัวนี้นะครับเป็น ความบันเทิงนะครับเป็นวิทยุนะครับ ที่จะฟังเพลงฟังอะไรนะครับก็กดไปที่ปุ่มนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็น Air Condition นะครับเครื่องปรับอากาศ ก็นี่ครับ ก็จะโชว์บนจอ นะครับ แล้วก็ขยับมานะครับตัว N ก็เป็น Navigator นะครับ จะตั้งนะครับเพื่อ ใช้เป็นแผนที่ในการนำทางนะครับ แล้วก็มีปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่เป็นรูปรถนะครับกดไปก็จะเป็นระบบการขับขี่ต่างๆนะครับ นี่ครับ ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์จอดนะครับ ระบบ มอนิเตอร์ ถอยหลังที่เรามองไม่เห็นคือระบบช่วยขับต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นการตั้ง โทรศัพท์โทรเป็นติดตั้งบลูทูธ connect โทรศัพท์นะครับ ครับขยับมาตรงนี้ รูปนี้นะครับก็จะเป็นเปิดปิดประตูนะครับ นี่ครับปุ่มนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟฉุกเฉินนะครับนอกจากนี้นะครับบนพวงมาลัยนะครับก็ยังสามารถที่จะบังคับ มีปุ่มบังคับอีกนะครับก็คือปุ่ม เปิด เร่งเสียงผ่อนเสียงของวิดีโอนะครับ นะครับระบบโทรศัพท์ระบบต่างๆส่วนตรงนี้ฟังก์ชันนี้ก็จะมีนะครับปุ่ม มีเกียร์นะครับปุ่ม สตาร์ทนะครับปุ่มใช้โหมดสปอร์ตนะครับ ปุ่มที่จะใช้ การ ช่วยขับต่างๆนะครับเนี่ยระบบการลื่นไถลระบบลงเนินนะครับ บนพวงมาลัยก็จะเป็นรูปเหมือนพวงมาลัยรถแข่งนะครับมีรูป เปอโยนะครับ ส่วนด้านบนนี่ก็จะ มีซันรูฟนะครับนี่ซันรูฟ นี่ครับ ด้านบน
เป็นรูปสำหรับขับ เป็นรับแสงแดดหรือรับอรุณก็อะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ครับ ก็ซันรูฟนะครับด้านบน นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ถ้าเปิดก็สามารถที่จะยื่นมือออกไปได้นะครับหรือว่า จะ เปิดเฉพาะผ้าใบนะครับจะเอากระจกไว้นะครับก็ก็แล้วแต่นะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่ง ไฮไลท์นะครับของ เปอโย ห้าศูนย์ศูนย์แปด คันนี้นะครับ พวงมาลัยตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับมีปุ่มบางอ่าเป็นปุ่ม ต่างๆปุ่ม ซึ่งสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันตรงนี้ตั้งในการช่วยขับนะครับแล้วก็จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสามารถที่จะขับเป็นเกียร์ธรรมดาตรงตัว เอ็ม นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม ปรับเพิ่มปรับลดของเกียร์นะครับด้านขวาก็เป็นบวกนะครับเพิ่ม นี่ก็ ลบนะครับก็ลดนะครับแล้วแต่สภาพที่เราใช้ขึ้นลงนะครับ ถ้าอยากจะพิสูจน์ความสนุกของการขับนะครับก็ลองใช้ เกียร์ธรรมดานะครับหรือว่าจะใช้โหมดสปอร์ตนะครับก็จะขับได้ ทันใจนะครับ ส่วนระบบช่วยขับต่างๆก็จะแบบนี้ครับมีระบบ ซึ่งจะบอกบนหน้าจอนะครับต่างๆ ถือว่าสะดวกนะครับรถเปอโย คันนี้นะครับ ดูง่ายนะฮะ นี่ครับมาที่ด้านหลังนะครับก็ยังเป็น เบาะ สีดำนะครับเบาะหนังสีดำ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ เครื่องปรับอากาศนะครับซึ่งสามารถที่จะปรับจาก ด้านหลังได้นะครับแล้วก็จะมี ปุ่มนี่ครับ ปุ่มชาร์จโทรศัพท์ปุ่ม ยู เอส บี ช่องแอร์ นี่ก็จะเป็นที่พักแขนหรือว่าวาง สัมภาระเล็กๆเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้ ส่วนการเปิดฝาท้ายนะครับก็เปิดจากทางด้านหน้าได้หรือว่านี่ครับใช้ระบบเซ็นเซอร์เปิดนะครับก็ นะครับใช้เท้านะครับเหวี่ยงฟืบด้านล่างนะครับ ก็จะเปิด นะฮะ นี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นที่บรรจุสัมภาระที่กว้างขวางนะครับสามารถบรรจุสิ่งของได้ตั้งแต่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ลิตร สูงสุด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ลิตรนะครับหากขยับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าไปให้สุดนะครับก็สามารถที่จะบรรจุสัมภาระที่มี ความยาวได้สูงสุดถึง สาม เมตรยี่สิบ
เวลาปิดก็ใช้เท้า แตะด้านล่างก็จะเนี้ยปิดลงมาเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะใช้มือแตะตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ใช้มือแตะตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เวลาปิดนะครับก็สามารถที่จะแตะตรงรูปรถนี้นะครับปุ่มสีแดงนี้ฮะก็กด ปั๊บลงมานะครับ ก็ถือว่า ใช้ง่ายนะครับสับขับสนุกใช้ง่ายระบบฟังก์ชันต่างๆชัดเจน นะครับกว้างขวางนะครับนั่งสบาย ทั้ง ภายในนะครับ ด้านนอกก็ดูแบบโฉบ เฉี่ยวมีความเป็นสปอร์ต ก็คือเบาะหลังนะครับคือหรือว่าเบาะที่เจ็ดนะครับเนี่ยสามารถที่จะ เปิดออกมาใช้ได้นะครับแล้วก็ยกออกได้นะครับ นี่ครับ วิธีการก็คือดึงตัวนี้นะครับเลื่อนปึ๊บเนี่ยฮะ ปรับเป็นเบาะนั่งนะครับแล้วก็ นี่ครับพับเก็บ ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ไปถึงเจ็ดคนก็ เก็บไว้นะครับปึ๊บ เป็นที่เก็บสัมภาระ แต่ถ้าวันไหนที่ไปเจ็ดคนนะครับก็สามารถที่จะดึงเบาะ ขึ้นมานะครับนี่ก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ เลื่อน ได้เลื่อนมาปิดตรงนี้นะครับ เวลาเก็บสัมภาระหรือนะครับก็ ก็ถือว่าเป็น เอส ยู วี อเนกประสงค์ เจ็ดที่นั่งนะครับที่ดู ใช้ง่ายนะครับแล้วก็สะดวกสบาย ปิดก็ ครับเปอโยห้าศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี ใหม่คันนี้นะครับ ก็มากับขุมพลังนะครับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ หนึ่งจุดหก ลิตร twin scroll เทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าสูงสุดในรถกลุ่มเดียวกันนะครับทำให้มีอัตราเร่งดีนะครับใช้เชื้อเพลิงคุ้มค่านะครับ ส่งกำลังอย่างนุ่มนวลฉับไวนะครับผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะครับ ครับหลังจากทราบรายละเอียดคร่าวๆนะครับเราไปลองขับกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะขับ โดยจะใช้เส้นทาง จากกรุงเทพมหานครนะครับ ผ่านสระบุรีนะครับอำเภอมวกเหล็กเข้าสู่ จังหวัดนครราชสีมานะครับเริ่มตั้งแต่อำเภอปากช่องนะครับก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ สีคิ้วสูงเนินนะครับโดย ผ่านหลายอำเภอนะครับเข้าสู่อำเภอบัวใหญ่บัวลาย นะครับจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ ถึงอำเภอพลนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยเส้นทาง นี้นะครับก็ระยะทางก็ประมาณ สี่ร้อยกิโลเมตรนะครับซึ่งระยะทางไปกลับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยกว่ากิโลถึงเก้าร้อยกิโลเมตรนะครับมีแวะ บ้างนะครับตาม ทางที่เราผ่านนะครับเพื่อจะพิสูจน์สมรรถนะนะครับ ในการ ขับขี่นะครับรถยนต์เปอโยห้าศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งใหม่คันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น รถยุโรปนะครับซึ่งทางบริษัทต้องการจะให้เป็นรถยุโรปคันแรกของคุณนะครับคือว่าเป็น รถ ยุโรปที่ราคาจับต้องได้นะครับสมรรถนะ ดีเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราจะไป พิสูจน์กันนะครับว่าขับดีอย่างไรนะครับไปติดตามกันเลยนะครับ
ตอนที่ขับออกจากกรุงเทพนะครับเห็นถนนโล่งๆตรงนี้นะครับแต่ว่าพอเราออกจากเลยกรุงเทพเลยรังสิตนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับทำให้ถนน การจราจรค่อนข้างติดขัดนะครับจึงทำความเร็วไม่ค่อยได้มากนักนะครับ แต่ว่า ขากลับนะครับเราก็สามารถทำความเร็วได้อย่างเต็มที่นะครับได้พิสูจน์สมรรถนะอย่างเต็มกำลังเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ใช้ทุกฟังก์ชันนะครับนี่ครับ เราก็ได้แวะขึ้นไปชมบรรยากาศบนโรงไฟฟ้าสูบกลับนะครับที่ลำตะคองนะครับได้ดู ไปชมบรรยากาศนะครับกังหันลมนะครับก็เป็นบริเวณที่ หลายๆคนจะชอบขึ้นไปเที่ยวไปออกกำลังกายนะครับนี่ครับเป็น โรงไฟฟ้าแบบสูบกลับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับซึ่งได้บรรยากาศที่สวยงามนะครับสามารถที่จะ มองเห็นลำตะคองนะครับมองเห็นมอเตอร์เวย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับใน อำเภอบัวลายนะครับ จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นรอยต่อระหว่าง จังหวัดนครราชสีมากับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งนะครับบรรยากาศข้างๆก็จะเป็น ท้องนานะครับเป็นต้นไม้นะครับ เป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ
ดูนาก่อนไหม
อืม
ผมก็ได้ขับ มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถนน
ดู
บ้าบอจะเที่ยงแล้วยังรีบ
ดีนะครับถนน ตามท้องนาก็จะลัดเลาะนะครับ
เขาติดแอร์ทั้งหมู่บ้าน
คดเคี้ยวไปตาม
อืมติดแอร์ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
นะครับ ไร่นาสวนของชาวบ้านนะครับ
บ้านหลังนี้เห็น
ซึ่งถือว่าเป็นบรรยากาศที่
แวะนอนบ้านสีชมพูก่อน
มันไม่เหมาะ
หาดูได้ยากนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาก็จะอากาศ เย็นสบายนะครับ ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่าเป็นอากาศที่เย็นสบาย ฝนตกนะครับ นี่ครับ ข้างๆก็จะมีน้ำขัง ได้ชมอีกบรรยากาศหนึ่งพร้อมกับ ทดลองขับพิสูจน์สมรรถนะของเปอโย ห้าศูนย์ศูนย์แปด
ไม่ได้กินนี่เลยฟักทองแตงโมตักมาให้
ใหม่นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ก็เป็นถนนที่ดีนะครับถนนคอนกรีตของชาวบ้านที่นี่นะครับ
แล้วเขาแบ่งกัน
ถือว่า
ป้าเขาตักใส่หม้อเอาไว้แล้วเขาก็
เป็นถนนที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับ
เลี้ยงแขกเขาก็เอา
การขับตรงนี้ครับก็ได้บรรยากาศของความ สดชื่น ความเขียวขจีนะครับ ส่วน ฟังก์ชันในการขับขี่นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดเพลงนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ต้องใช้ air condition เท่าไหร่ เพราะว่าอากาศด้านนอกก็ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ แถมฝนตกด้วยนะครับ ทำให้การขับรถตรงนี้นะครับ ปิดแอร์เปิดกระจกนะครับ สัมผัส อากาศด้านนอกนะครับ สัมผัสอากาศ ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ ส่วนถนนนะครับ ถึงแม้ฝนจะตก แต่ว่าเป็นถนนคอนกรีตที่เรียบ ไม่ได้ลื่นไถลนะครับ แต่ว่าบางช่วงเราก็ ลองขับโหมด นะครับ การลื่นไถล ได้ใช้ของจริงนะครับ อาจจะลงแวะไป ทุ่งหญ้าของ ชาวบ้านบ้างนะครับ นะฮะ ก็ ให้มันความรู้สึกที่เพลิดเพลินในการขับขี่นะครับ กับสมรรถนะ รถที่เยี่ยมนะครับ กับบรรยากาศที่สุดยอดนะครับ ในท้องทุ่งตรงนี้นะครับ ใครที่ชอบขับรถในชนบทตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ หลังจากไปขับในท้องทุ่งที่อำเภอบัวลาย อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาและอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ลองกลับมาที่ท้องทุ่งนะครับ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็น ท้องทุ่งนาเช่นกันนะครับ ขนาบด้วย โรงงานนะครับ แต่ว่าบรรยากาศผมเปรียบเทียบให้เห็นเรื่องถนนนะครับ ซึ่งจะให้เห็นว่าถนน ในต่างจังหวัดในชนบทนะครับ ก็ยอดเยี่ยม ไม่แพ้ ท้องทุ่งของบางบัวทองเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไม่ไม่เปรียบเทียบกับถนน สามสี่ห้าที่มองเห็นอยู่นั้นครับ ครับหลังจากได้ทดสอบขับ เปอโย ห้าศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งใหม่คันนี้นะครับ ทั้งบนถนนหลักนะครับ ในเมืองนะครับ นอกเมือง ถนนในท้องไร่ท้องนานะครับ ทำให้ได้ใช้นะครับ โหมดต่างๆนะครับ การได้ ขับนะครับ ทั้งใช้ความเร็วอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็บน การจราจรที่ติดขัดนะครับทำให้ รถยนต์คันนี้นะครับ เหมาะกับ การใช้ในหลายสภาพถนนนะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือว่า ชอบ เอส ยู วี รถแบบครอบครัวนะครับ ซึ่งไม่ได้ใหญ่โตมากนักนะครับ ผมว่า เปอโย ห้าศูนย์ศูนย์แปด คันนี้นะครับ น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับ เพราะว่าใช้ได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับ นะครับ แถมราคาก็ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทนะครับ ไม่ถึง สองล้านนะครับ น่าจะ จับต้องได้นะครับ